ตอนนี้ผมอยู่ใต้ทางด่วนนะครับ เป็นทางเข้าชุมชนร่มเกล้าของคลองเตยนะฮะ
เป็นชุมชนแออัดนะครับ นี่พอเวลาพบเชื้อคนหนึ่งปุ๊บเนี่ย คนที่เหลือในบ้านจะต้องกักตัวทันที
เป็นกันกี่คนนะครับบ้านเนี่ยพี่ สี่ห้าคนเลย เป็นนะ ไม่ใช่กักตัวนะ
ที่แรกไปแล้วกลับมากักตัวแล้วไง
อ๋อ อ๋อ เป็นกันหมดเลย แล้วกลับมากักตัว อยู่นี่ก็ลำบากเนาะ อดทนอีกหน่อยนะฮะ
โอ๊ย ก็เอาของมาให้
เป็นหนึ่งคน แต่ว่า
ยายยาย
หกคนคือกักตัว มีคนในบ้านเนี่ยติดกันกี่คน
สี่
ติดสี่
ก็อยากได้เนี่ยพวกเป็น พวก ข้าวพวกอะไรพันนี้แหละ
อาหารพวกอาหารแห้ง เพราะเราเราก็ยังออกไปไหนไม่ได้เนาะ บ้านก็กว้างมากๆเลย
อยู่กันเลยอาจจะเยียดเลย
<laughs>
ใครอยู่นะลงมารับหน่อยมา
อยู่กันกี่คนครับบ้านนี้ ห้าคน ตอนนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษป่ะครับ
อยากได้ยาให้เด็กอะค่ะ
ยา
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เด็กติดเชื้อแล้ว
ลำบากเลย อยู่กันกี่คนครับลุง
คนครับ
สี่คน แล้วก็กักตัวกันหลายคน คนหนึ่งไป คนหนึ่งกลับมา แล้วก็ต้องไปอีกเรื่อย
ต้องไป
ก็คือติดทยอยติดกันในบ้านไปเรื่อยๆเลย
คนห้าคน
ติด ติดทั้งบ้านเลยเหรอครับ โอ้ แล้วแล้วมีเงินใช้ไหมเนี่ย
มี
<laughs> สามเดือนกว่าแล้วนะลุงตั้งแต่โควิดรอบเนี้ยครับ อย่างนี้ก็ไม่มีงานไม่มีเงินใช่ไหมลุง
ใช่
มีอะไรอยากได้เป็นพิเศษไหมเผื่อเราหาให้เพิ่มเติมได้ครับ
ก็อยากได้เงินด้วย
เขาบอกเนี่ยอยากได้เงิน
อยากได้เงิน ตอนนี้ผมยังหาเงินให้ไม่ได้หรอก แต่ว่าเรามีอาจจะมีอาหารให้ หรืออย่างอื่นที่มันเป็นของอะครับ ลุงอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่ได้ได้ของกินก็ ประทังไปไปไป
ก็พอประทังไป
ให้ผู้ใหญ่ใจดี ท่านที่ช่วยเหลือ กับผู้ยากไร้ อย่างลุง เป็นครอบครัวลุง ขอให้โรคภัยไข้เจ็บให้หาย ไปไวๆขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับลุง ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางของชุมชนร่มเกล้าเลยนะครับ ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ เมื่อกี้ไปแจกก็ยังมีผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ แล้วก็กักตัวกันอยู่อีกเยอะเลย ก็ใคร พอจะมีของอยากจะร่วมบริจาค อยากจะส่งข้าว ส่งมาม่า ส่งไข่ ส่งนม หรือใครอยากจะบริจาคเป็นข้าวกล่องก็ได้นะครับ ก็อาจจะอุดหนุนแม่ค้าแม่ขายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่ อุดหนุนเขากัน แล้วก็มาส่งเพื่อให้กับผู้ที่กักตัวก็ได้ การขาดแคลนเรื่องอาหารการกินเนี่ยยังขาดแคลนอย่างเยอะมากๆเลย ส่งเข้ามาได้เรื่อยๆติดต่อมาที่ผมได้นะครับ ที่ ไลน์ ที่เบอร์ผมก็ได้ เบอร์เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สาม แปด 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 ไลน์ ก็เป็นเบอร์นี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ หวังว่าโควิดจะจบไวๆ แล้วเราจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติมีอิสระกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายหรือป้าจะเป็นหรือเปล่า
บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องหน่อย
แต่ก็กินยาแหละเนาะ
อ่า ก็กินยากันกันตามอาการไปก่อน
ป้าก็ กินพวกเออฟ้าทลายโจรอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
มา
ขอบคุณครับ
ครับ